สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว การใช้บริการลานจอดรถสถานีเคหะ โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงแบริ่งสมุทรปราการนะคะ เมื่อเราได้บัตรจอดรถแล้วนะคะ ก็สามารถนำไปวางที่เครื่องบันทึกส่วนลดได้เลย ซึ่งจะอยู่ภายในตัว สถานีนะคะ สามารถนำไปวางแบบนี้นะคะ เครื่องจะบันทึกส่วนลด ให้นะคะ เวลาเปิดให้บริการ 5 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกาหรือตี 5จนถึงตี 1นะคะ ผู้รับบริการรถไฟฟ้า 2 ชั่วโมง 10 บาท ผู้ที่ไม่ใช้บริการรถไฟฟ้าก็คือ 1 ชั่วโมง 20 บาท ส่วนผู้ใช้บริการจอดรถรายเดือน 1,000 บาทค่ะ ลานจอดรถยนต์และจักรยานยนต์นะคะ ตัวนี้ลานจอดรถตรงนี้จะบรรจุได้ประมาณ720 คันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวการใช้บริการลานจอดรถเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ